อนุรักษ์แม่ลำพึงเนี่ยนะครับได้รับความเดือดร้อน จากการใช้อำนาจรัฐในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อำเภอบางสะพานจากกลุ่มทุนด้วยนะครับร่วมมือกันในการที่จะใช้มาตรการทางกฎหมายในการคุกคามนะครับประโยชน์ของประชาชนหรือกลุ่มอนุรักษ์แม่ลำพึงซึ่งได้ร่วมกันปกป้องทรัพยากรธรรมชาติป่าพุแม่ลำพึงมาตลอดระยะเวลากว่าสิบปีที่ผ่านมาแต่ว่าการมาปกป้องทรัพยากรดังกล่าวก็ถูกหน่วยงานของรัฐร่วมมือกับกลุ่มทุนในพื้นที่ แจ้งความดำเนินคดีอาญากับแกนนำชาวบ้านจนในที่สุดแกนนำชาวบ้านเองก็ต้องถูกคำสั่งศาลนะครับต้องเป็นภาระในการต่อสู้คดีในขณะเดียวกันเนี่ยนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยมีความต้องการที่จะปกป้องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งสอดคล้องกับสิ่งที่แกนนำอนุรักษ์แม่ลำพึงได้ดำเนินการมาโดยตลอดกว่าสิบปีที่ผ่านมาแต่การที่มาเป็นแกนนำในการปกป้องทรัพยากรกลับถูกหน่วยงานภาครัฐแล้วก็ผู้ประกอบการในพื้นที่เนี่ยมาใช้มาตรการทางกฎหมายเล่นงานเนี่ยมันก็จะนำไปสู่ต้นแบบที่ไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าคนออกมาทำงานสาธารณะอย่างนี้เนี่ยแล้วยังมาถูกเล่นงานโดยอำนาจรัฐเนี่ยไม่น่าจะถูกต้องดังนั้นแล้ว ชาวบ้านแล้วก็กลุ่มอนุรักษ์ก็เลยมาร้องขอท่านนายกรัฐมนตรีได้ใช้อำนาจพิเศษหรือการใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบสี่ กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งในการที่จะออกมาตรการในการปกป้องแกนนำหรือชาวบ้านที่ออกมา ปกป้องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในวันนี้เพื่ออย่างน้อยจะได้เป็นกำลังใจหรือขวัญให้กับแกนนำนักอนุรักษ์ทั่วประเทศที่ออกมาปกป้องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มิให้เขาออกมาต่อสู้อย่างเดียวดายนะครับเขา น่าจะเป็นบุคคลที่ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจาก รัฐบาลโดยเฉพาะตามนโยบายของท่านนายกประยุทธ์อย่างแข็งขันนะครับวันนี้ก็เลยมายื่นจดหมายกับท่านโดยตรงเพื่ออย่างน้อยท่านจะได้มีบัญชาไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนื่องจากว่าโดยอำนาจของรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบสี่ เนี่ยมันสามารถสั่งการไปยังฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติแล้วก็ฝ่ายตุลาการได้เนื่องจากแกนนำบางคนเนี่ย ได้ถูกคดีอยู่ในศาล ปกครองอยู่ในศาลยุติธรรมนะครับศาลอุทธรณ์ซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้หากท่านนายกได้มีคำสั่งหรือสั่งการอย่างหนึ่งอย่างใดไปเพื่อการคุ้มครองประโยชน์ของชาวบ้านเนี่ยอย่างน้อยชาวบ้านก็จะมีขวัญและกำลังใจในการที่ออกมาปกป้องทรัพยากรธรรมชาติต่อไปโดยมีโมเดลของกลุ่มอนุรักษ์แม่ลำพึงเป็นที่ตั้งครับก็หวังอย่างยิ่งว่าหลังจากท่านนายกกลับจากอินโดนีเซียแล้วเนี่ยก็จะได้รับการรายงานจากพนักงานเจ้าหน้าที่ที่รับเรื่องในวันนี้นะครับและท่านอาจจะมีบัญชาหรือสั่งการไปยังในพื้นที่รวมทั้ง ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นกระทรวงยุติธรรมนะครับเพื่อให้ดำเนินการเป็นไปตามหนังสือร้องเรียนซึ่งในวันนี้ชาวบ้านกว่า เจ็ดสิบ คนที่ได้ลงลงลายมือชื่อร้องเรียนเนี่ยก็จะได้รับเป็นขวัญและกำลังใจคิดว่าอย่างน้อยอาจจะไม่น่าจะเกิน สัปดาห์หรือสองสัปดาห์นะครับ คำตอบจากท่านนายกหรือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็น่าจะมีรูปธรรมที่ชัดเจนออกมาครับผมคิดว่าสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนแล้วก็สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญในฐานะที่เป็นตัวแทนภาคประชาชนก็คงจะใช้สิทธิ์ในทางกฎหมายในการร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงรวมทั้งอาจจะทำหนังสือสอบถามมายังท่านนายกว่าเรื่องดังกล่าวหากจะเป็นนโยบายที่สำคัญเป็น priority ที่ท่านนายกจะดำเนินการแล้วเรื่องดังกล่าวท่านนายกควรจะเร่งรัดในการพิจารณาหรือให้การช่วยเหลือภาคประชาชนโดยด่วนครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสามัคคีประชาชน วันนี้อยู่กับดิฉันณัฐสรเลิศเตชะสกุล ที่มารับหน้าที่แทนอาจารย์ได้ฤกษ์หมื่นนาอานที่ติดภารกิจค่ะ คุณผู้ชมคะ กว่า สิบ ปีที่ผ่านมา มีพี่น้องกลุ่มหนึ่งได้ร่วมกันต่อต้าน การเปิดโรงงานถลุงเหล็ก คัดค้านทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ประเทศของเราได้คงไว้ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติ ปลาพุที่สำคัญที่แม่รำพึงนะคะ แต่กลายเป็นว่าการที่ร่วมมือกันของพี่น้องประชาชนเนี่ยภาครัฐและกลุ่มทุนกับร่วมมือกันค่ะ ทำให้ตอนนี้นะคะพี่น้องประชาชนเหล่านี้มีคดีนะกว่า ยี่สิบ คดีค่ะ ที่บางคดีก็มีการฟ้องถอนไปแล้ว ฟ้องเลิกเลิกฟ้องยกฟ้องไปแล้วนะคะบางคดีก็ยังดำเนินคดีกันอยู่วันนี้ค่ะกลุ่มพี่น้องกว่า ห้าสิบ คนได้ไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อขอให้ใช้อำนาจในมาตรา สี่สิบสี่ ปกป้องแกนนำกลุ่มอนุรักษ์ด้านสิ่งแวดล้อมกลุ่มนี้ค่ะวันนี้รายการสามัคคีประชาชนจะมาพูดกันในประเด็นนี้ก็ขอต้อนรับแขกรับเชิญวันนี้ก็ค่อนข้างจะมากหน่อยนะคะฝั่งนี้ห้าท่านและอีกฝั่งข้างหลังอีกเยอะเลยค่ะคุณผู้ชมคะท่านแรกค่ะคุณวิทูลบัวโรยประธานกลุ่มอนุรักษ์แม่รำพึงสวัสดีค่ะ ท่านที่สองค่ะคุณวริศรารามกุลทนายความสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนสวัสดีค่ะ ท่านที่สามค่ะคุณศรีสุวรรณจันยานายกสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ท่านที่สี่ค่ะคุณวิสรุต คุดไกรวันเลขาธิการสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
และท่านสุดท้ายท่านที่ห้านะคะคุณทัชพงศ์พลเดชกรรมการสมาคมต่อต้านภาวะโลกร้อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องของป่าพุเรามาพูดถึง
ครับ
งานของสมาคมก่อนดีกว่าค่ะว่าในหนึ่งสัปดาห์สัปดาห์นี้ที่ผ่านมาเนี่ยสมาคมดำเนินกิจกรรมอะไรไปแล้วบ้างคะคุณศรีสุวรรณคะ
วันนี้วันนี้ผมขออนุญาตนำคณะกรรมการของของสมาคมมาแนะนำให้ท่านผู้ฟังได้เห็นหน้าเห็นตากัน สองสาม ท่านนะครับ
ค่ะ
มีทั้งคนหล่อคนสวยนะครับ ก็ก็หลายคนก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปหลังจากที่ผมอาจจะมีภารกิจในการไปช่วยเหลือชาวบ้านในต่างจังหวัด อาจจะมา on air ในแต่ละวันไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะส่งตัวแทนมา ไม่ว่าจะเป็นคุณวิสรุตคุณทัชพลนะครับ
ค่ะ
คุณรัตนิสลานะครับ หรืออีกหลายๆท่าน มีคุณพดุงศักดิ์
ค่ะ
มีคุณไพโรจน์ มีคุณสมชายอามีน และอีกหลายๆท่าน เพราะว่า คณะทำงานของสมาคมโลกร้อนมีเกือบ ยี่สิบ ท่านซึ่งเป็น
อืมค่ะ
ซึ่งเป็นทนายความทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันไป เพราะว่าแต่ละคนเองก็มีภารกิจ เยอะแยะแตกต่างกันไป ในรอบสัปดาห์ของสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนเนี่ย ก็ได้ไปทำหน้าที่ในการช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
เอ่อ เมื่อช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ก็ได้นำความไปฟ้องร้องต่อศาลปกครองกลางที่ ที่ศูนย์ราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอ่อ เป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการ ฟ้องร้องหน่วยงานราชการที่ละเว้นเพิกเฉย ไม่ยอมไป
ค่ะ
ดำเนินการ บังคับหรือดำเนินการเพิกถอนใบอนุญาตการประกอบกิจการโรงงานฟอกย้อม
ค่ะ
พื้นที่อยู่อำเภออยู่ตำบลบางกระเจ้าอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ค่ะ
อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนี่เอง
อืมค่ะ
นะครับ ไม่ใช่ไกลปืนเที่ยงเลย แต่ว่าปรากฏว่าผู้ประกอบการโรงงาน ฟอกย้อมเนี่ยได้ปล่อยน้ำเสียเข้าไปในพื้นที่ เกษตรกรรมของชาวบ้าน ซึ่งชาวบ้านโดยรอบโรงงานเนี่ยเขาจะปลูกสวนพุทราพุทราจีนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สวนมะขามเทศฝักใหญ่ๆนะครับ ซึ่งซึ่งเราเห็นในท้องตลาดเนี่ยฝักใหญ่ๆเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าสวนพุทราสวนมะขามเทศเนี่ย ล้มหายตายจากนะครับผลผลิต คือใบร่วงดอกร่วงนะครับผลผลิตก็เน่าเสียอย่างเงี้ยนะครับเขาเองร้องเรียนหน่วยงานภาครัฐมาโดยตลอดนะครับแล้วไม่ใช่เกิดเหตุการณ์นี้เป็นครั้งแรก
ค่ะ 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 ไม่ได้เพิ่งเกิด ค่ะ
เกิดมาซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ
ค่ะ
เท่าที่ได้สืบค้นข้อมูลและสอบถามชาวบ้านที่ร่วมฟ้องเป็นคดีเนี่ยเขาบอกว่าเกิดมาตั้งแต่โรงงานเปิดตั้งแต่ปี สี่สิบ
ค่ะ
ปี สี่สิบสี่ ก็เกิดเหตุการณ์ใหญ่ครั้งหนึ่งทำให้ต้นผลไม้รากไม้พุทราอะไรพวกนี้ล้มหายตายจากไปหลายไร่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาเกิดเมื่อปี ห้าสี่ ครั้งหนึ่งเมื่อปี
ค่ะ
ห้าเจ็ด ก็เกิด
อืม
และล่าสุดเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็เกิดหมายถึงว่า
ก็เกิดอีกค่ะ
น้ำเสียที่เกิดขึ้นจากกระบวนการผลิตเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ปกติแล้วมันก็ต้องนำไปบำบัดอย่างถูกหลักวิชาการนะครับแล้วถึงจะปล่อยลงสู่แหล่งน้ำลำคลองได้แต่เนี่ยเขาเอาไปเมื่อเกิดน้ำเสียจากกระบวนการบำบัดแล้วก็ปรากฏว่าเอามาพักไว้ในบ่อดินเฉยๆ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วเมื่อมาพักไว้เนี่ยบ่อดินโดยปกติตามหลักวิชาการแล้วมันจะต้องมีการไลนิ่งด้วยพลาสติกไว้เออ พี วี ซี หรือไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการซึมเปื้อนลงไปในใต้พื้นดินไม่ให้ซึมเปื้อนไปยังพื้นที่ข้างนอกแต่เนี่ยเมื่อเขาไม่ได้มีการไลนิ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พลาสติกนะมันก็เลยซึมรั่วไหลซึมไปยังพื้นที่ข้างเคียงงั้นชาวบ้านที่มีพื้นที่ข้างเคียงเนี่ยน้ำใต้ดินมันก็จะซอดแซงไปนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็จะทำให้ ผมมีภาพให้ดูด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่พูดปากเปล่านะครับ
อืม
ท่านอาจจะเห็นว่า บริเวณที่ที่ขุดร่องไว้เนี่ยเป็นนอกรั้วกำแพงอยู่ในพื้นที่
ค่ะ
อยู่ในพื้นที่ สวนพุทรากับสวนมะขามเทศของชาวบ้านจะเป็นน้ำสีแดงซึ่งมาจากกระบวนการฟอกย้อมนะครับแล้วน้ำเหล่านี้เนี่ยมันก็ไหลท่วมไปในในแปลง
ค่ะ ค่ะ
มะขามเทศแล้วก็พุทราของชาวบ้านนี่ก็เป็นเหตุที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนเสียหายมาอย่างต่อเนื่อง เอาต้นพุทราเอาต้นมะขามเทศมาปลูกซ้ำเนี่ยก็ไม่ไม่เติบโตนะครับทำให้ชาวบ้านเสียหายเขาร้องเรียนหน่วยงานท้องถิ่นก็คืออบตแล้วก็เงียบเฉย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ร้องเรียนไปยังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดผ่านศูนย์ดำรงธรรมแล้วก็เงียบเฉย
ค่ะ
ร้องเรียนไปยังท่านอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็เงียบเฉยไม่ได้ทำอะไรสักทีในที่สุดก็เลยก็มาขอความ
อืมค่ะ
ช่วยเหลือจากสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนเราก็เลยเห็นสภาพแล้วก็
อืม
ก็เข้าใจวิถีชาวบ้านนะครับเกษตรกร
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยนำความไปฟ้องร้องต่อศาลเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญที่เราฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายด้วยนะครับเราเรียกค่าเสียหายทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
สามจุดหก ล้านบาท
อืม ค่ะ
สามล้านหกแสนบาทนะครับ
ค่ะอันนี้คือฟ้องตั้งแต่ปี สี่สิบ เลยไหมคะ ดำเนินคดีมาถึงแล้ว
ไม่ฮะเราฟ้องตั้งแต่ปีปีห้าสี่มาจนถึงปีห้าแปดนี่นะครับแล้วก็ถามว่าใช้กฎหมายอะไรเราใช้
ค่ะ อืมค่ะ
กฎหมายสิ่งแวดล้อมในการฟ้องเป็นคดีพระราชบัญญัติส่งเสริมรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมปีสามห้านะครับมาตรา
ค่ะ
เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด ซึ่งซึ่งทีมทนายผมอย่างคุณทัศพลเนี่ยจะอธิบาย
ค่ะ
มาตรา เก้าหก เก้าเจ็ด ได้ได้ดี
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะใน
คุณคุณทัศพลว่าไงครับ
ค่ะ
ครับผมการใช้สิทธิเรียกร้องทางกฎหมายของของชาวบ้านหรือว่าพี่น้องราษฎรที่ได้รับความเสียหายจากการดำเนินการของของหน่วยงานของรัฐดังกล่าวนะฮะ
ค่ะ
ถ้าสิ่งใดที่มันจะกระทบกระเทือนถึงสิทธิหรือว่าทรัพย์สินของเขาจะเป็น การ พื้นที่แปลงการเกษตรหรือว่าพืชผลที่
ค่ะ ที่
ที่ ที่เพาะปลูก
ที่ได้รับผลกระทบค่ะ
ได้รับผลกระทบได้รับการผลกระทบดังกล่าวเนี่ยก็ใช้สิทธิเรียกร้องได้ตามตามพรบส่งเสริมสิ่งแวดล้อมตามมาตรา
ค่ะ ค่ะ
เก้าสิบหก นะฮะ
ค่ะ
ส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นโดยรวมของประชาชนซึ่งเป็นความเสียหาย ที่เป็นสาธารณะนะฮะ
ค่ะ
ก็ใช้สิทธิร้องได้ตามมาตรา เก้าสิบเจ็ด
อืมค่ะ
ซึ่งเป็น ไอ้กรณีตรงนี้ หน่วยงานของรัฐซึ่งเป็นผู้ดูแลกำกับดูแล
ค่ะ
กิจการที่ ที่มีการไปก่อสร้างในพื้นที่ตรงนี้ก็ต้องใช้สิทธิเรียกร้องตรงนี้โดยใช้มาตรา
ค่ะ อืม
เก้าสิบเจ็ด เป็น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  เป็นเครื่องมือในการพิสูจน์ความเสียหายแล้วก็ใช้สิทธิเรียกร้อง
ค่ะ
เรียกค่าเสียหายกับรัฐเองชาวบ้านก็ใช้สิทธิเรียกร้องเรียกค่าเสียหายกับตัวชาวบ้านเอง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะตรงนี้นะครับ
ค่ะ
คุณณัฐสรนะนอกจากที่เราฟ้องร้องเรื่องของโรงงานฟอกย้อมเมื่อวันจันทร์แล้วเนี่ยก่อนหน้านั้นสองวันก็คือวันเสาร์เนี่ยนะครับ
ค่ะ วันเสาร์ค่ะ
ผมก็มีโอกาสเดินทางไปดูข้อเท็จจริงเรื่องที่ชาวบ้านร้องเรียนมาเหมือนกันครับที่จังหวัดลพบุรี
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นเรื่องของเอ่อการที่หน่วยงานของรัฐก็คือกรมชลประทานเนี่ยได้ทำเขาเรียกว่าคลองส่งน้ำเอ่อเพื่อปันน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยามาลงทางแม่น้ำบางปะกงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อเพื่อลดทอนน้ำที่อาจจะไหลไปทางแม่น้ำเจ้าพระยามากไปแล้วก็มาใช้ประโยชน์ในในเชิงการชลประทานด้วยแต่ปรากฏว่ามีบ้านของของชาวบ้านบางหลังเนี่ยนะครับบางพื้นที่เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ประโยชน์จากการชลประทานเลยแต่เพียงแต่ว่า
ค่ะ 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 อืม
ไอ้คลองชลประทานที่กรมชลประทานมามามาขุดมาสร้างไว้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันนำไปสู่เอ่อเอ่อเขาเรียกอะไร ที่กีดขวางทางไหลของน้ำทำให้พื้นที่ของชาวบ้านตรงนั้นแม้จะเป็นพื้นที่สูงนะครับก็ถูกน้ำท่วมยามฝนตกยาม
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
มีการเปิดน้ำมากๆเนี่ยน้ำน้ำในพื้นที่เทือกสวนไร่น้ำเขาก็ถูกน้ำท่วม
ค่ะ ค่ะ น้ำท่วมค่ะ
ประกอบกิจการทางการเกษตรไม่ได้ผมก็พาคณะทำงานเนี่ยหลายคนลงไป
ค่ะ
คุณวริศราซึ่งก็เป็นนักกฎหมายของสมาคมเนี่ยจะให้คำตอบได้ว่าไปเห็นสภาพพื้นที่แล้วเห็นอกเห็นใจชาวบ้านอย่างไรนะครับช่วยนำเสนอนิดหนึ่ง
ค่ะ
ก็ชาวบ้านในพื้นที่นะคะเขาทำอาชีพเกษตรกรนะคะ
ค่ะ
ก็หน่วยงานก็ประกาศให้มีการเว้นวรรคการทำอาชีพเกษตรกร โดยการทำนาเป็นระยะ
ค่ะ
แต่ว่าผู้เสียหายของคดีเนี้ยเขาไม่ได้มีอาชีพที่ทำเกษตรกรรมที่สามารถจะเว้นช่วงได้
อืม
เพราะว่าเขาทำเป็นเช่นสวนพืชสวนผสมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นผลกระทบเขาที่ได้รับจากน้ำท่วมขังเนี่ยมันทำให้เกิดความเสียหายเขาแบบต่อเนื่อง
ค่ะ
ทั้งหน่วยงานยังช่วยเขายังได้ไม่เต็มที่ในการแก้ไข เราก็ลงไปดูแลเพื่อจะนำคดีมาฟ้องศาล
ค่ะ
เพื่อเยียวยาให้เขาได้รับ
ครับ
ค่ะ
ความช่วยเหลือ
เรื่องนี้เราก็ฟ้องศาลไปแล้วแล้วก็เรียกค่าเสียหายด้วยนะครับก็ก็พูดถึงเรื่องของการ
ค่ะ